คนป้อมเพิ่นเอาถังน้ำมาใส่บ่
3-4 พัน พันมาทุกคน
มันเสมออยู่บ่ล่ะพ่อ
ไฮ่นาบ่
ไฮ่นา
ตรงนั้นอยู่น่ะ มันปลายทางนั้นมันสูงอยู่ ฝังไว้ซื่อๆ ดอก
มอไซค์มันไปได้บ่ล่ะนี่
ได้ ออกเชียงไปหาเชียงเหล่า
โอ้ ป้อมแล้วใส่โครงการหลวงบ่
บ่แล้ว สาสหกรณ์ สาเกษตรเขา กระสอบเชียงพุ่นแล้ว เราเชียงพุ่นกระสอบ
เขาใส่จั่งใดล่ะไป
แล้วกระสอบเชียงน่ะ มันก็จะกระตารถไปพุ่นน่ะ ใช้ว่าหลายปี เอาดินลงให้มันแน่น ไฟมา
แม่นแน่ คือจั่งทางนั้นมันสูงเนาะ
มันเทมาพี้ ใช่ พอมันเทมา พอเทมาพุ่นมันห้าคันขา เอาขึ้นเป็นเมตรกว่าๆ รถลุงโยงมาใส่ ตำขึ้นเลย ตำขึ้นเลย
มันส่งคือจั่งมันค่อยมาทางนี้วะ
ค่อยมาทางนี้อยู่ เขาค่อยมาโลด มันไหลมาพี้ มาจากโคกเสียง หลายปีเป็นหนา